ขอให้จ้างสู่เกมมัสการหน้าทองครับมีชิก้อนนะครับช่วงเวลานี้ก็คุณราศีตาด้วยชีตาสานีครัว จากกูคุชนะรัสดานจากกูคุชนะมิทีน เวอร์ชันมิทีนเอสเอทีจีคอฟฟี่ฮีนี่ปีหกกิงห้าสนากกุนังอาซีน้อยคันอากระเดือชยาเอสอาจีครับหน้าต่อไปหน้าที่เก้าหน้าที่สิบครับมาครับ ขอตาค่ะคุณนิกกี้หน้าที่ของค่ะนิกกี้นะจะเป็นหน้าที่สี่นะครับพอเล่นน้อยกระดอกครับจึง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 ได้เลยถูกครับตึงนิกกี้นะทุนนิกกี้ในคงสูงการก็อ่านนางสัตว์บาบาก่อหมดไอ้บักคุณก็ทีละก็สู่หมดเต่าเรื่องรับฉุกใจในฉุกเฉินแต่และฉันรู้ใจเธอรอแลหนึ่งการบันเทิงช่อง จี เอ็น ยี่สิบห้าครับหน้าที่สิบเอ็ดครับมาครับเดือดเดือดตึงเป็นที่หนึ่งกองค่ะพิธีกรหนึ่งคนอายุค่ะไม่ใช่ ขอต่อค่ะขอต่อเลยนะครับจอนนี่เดย์ค่ะจอนนี่เดย์จะเป็นหน้าที่หนึ่งครับ จะเป็น หน้าที่สิบเอ็ดครับออกเลยนิดร้อยกระดอกครับตึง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 ถูกครับตึงโจนี่เดย์แต่เลยนะเคอรี่ครับหน้าที่สิบสองครับมาครับเดเดเดตึงนะครับขอต่อค่ะขอต่อนะครับหน้าที่สิบสองนะครับเดเดเดตึงหน้าที่สิบหน้าที่สิบเราก็ดูกันต่อหน้าที่สิบสองมาครับเดเดเดหน้าที่สิบเราก็ดูหน้าจากนี้ตายหน้าที่เราก็ดูกันต่อนะหน้าที่สิบสองมาครับเดเดเดตึงได้ หน้าที่สิบก็ดู <coughs> หน้าที่สิบก็ต่อไปหน้าที่สิบสองมาครับเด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 ก็ดูหน้าที่สิบสองก็ดู แล้วหน้าที่สิบสองมาครับเดเดเดตึงนะครับหน้าที่สิบสองก็ดู ที เอ็น Entertainment เนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็ดูไอ้สูงสุดไอ้เกมกันเนี่ยด้วยหน้าที่ศึกหน้าที่สิบสองมาครับเดเดเดตึงเรื่องครับ เป็นนักแสดงค่ะนักแสดงครับเพราะว่าที่ทองเจือค่ะที่ทองเจือนะครับจะเป็นหน้าที่สิบสองแล้วเรียบร้อยกระดอกครับ ตึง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 ถูกครับตึง ที่ทองเจือนะครับโอเคครับรออะไรล่ะครับหน้าที่สิบสองครับมาครับเดเดเดตึง ขอเยอะค่ะขอโยนนะครับพี่ก้องนะครับขอต่อค่ะขอต่อเลยนะครับพี่เอิญเอิญนะครับ ตอนนี้ค่ะคุณ คุณเชียร์นี่มึงฟังค่ะจีเรื่องก่อนตอนแรกเล็กน้อยกันต่อครับ ตัวกันนะครับตึง เชียร์เรื่องของสูงการเรื่องสาพานหลักพัดสาขาดีโจคัสเสือบทช่องเจ็ดและผู้ชูเวอร์ของหมอเจียอาชีรานะครับเชียร์นี่ครับไปด้วยครับ เดี๋ยวดูกันนี้วิธีสิบสองนะครับต่อไปนะต่อไปครับมาครับ หน้าสกอไป แล้วก็ตรงสุดท้ายที่หักกำแพงมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวตึง คุณนัสซาไปพีออกแล้วหน้าที่หนึ่งครับตึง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 เด้อถูกครับตึงโอเคหน้าที่สองครับมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวตึงเดี๋ยวเดี๋ยวตึงแล้วครับ เป็น นักเกินประกอบว่าคณะกรรมจินตุติก่อนแล้วหน้าที่สองครับจึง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 เด้อโทษนะครับตึงจินแต่ละคณะกรจริงขึ้นรุกิขึ้นหานางเวสะไฮสนินึกปีสองพันห้าร้อยสี่ห้าครับ หน้าที่สามครับมาครับ มาเป็นนักแสดงเรื่องคดีศูนย์ห้าสองหกครับออกว่า คันชนะสวัสดีค่ะถูกครับดาวดวงนะเชดีกับดาวดวงด้วยครับหน้าที่ห้าครับมาครับดืดตึงขอต่อค่ะคุณชื่อว่าคุณเชียคุณตอสยองซองจียอนคำตอบได้เรียบร้อยคำตอบครับตึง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 ได้เลยถูกครับตึง ที่ซองจียอนเข้าสู่วงการนะครับจากรายการฟ้าไลฟ์คือเจแกมี่นะครับที่ได้เป็นดีซีดีโอเกนดาริตาดักนี้ที่ไปจากบอกูเกียก็เกียเพนดักนี้ที่ไปของ เอส ซี โอ ด้วยครับหน้าที่สามครับ หน้าที่ห้าหน้าที่หกครับมาครับเดือดตึง ขอบตาค่ะคุณอากาพรนครสวรรค์ค่ะเป็นเจ้าของเพจเช็ดรักค่ะขอแรงเรียบร้อยกันดอกครับ ตึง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 เดือดตึงกันนะครับตึงอากาพรสวรรค์นครเจ้าของเพจเช็ดรักด้วยครับหน้าที่สามหน้าที่เจ็ดครับมาครับเดือดตึงครับหน้าที่เจ็ดครับมาครับเดือดตึงขอต่อค่ะ คุณจะย้ายยังกูค่ะหลังจากนั้นคู่อานามสาวพอตอนได้เรียบร้อยกันดอกครับ ต่อนะครับตึง ตอนนะครับ ปัญญาตอนนั้นแน่นอนจะเป็นหน้าที่เจ็ดครับแล้วแน่นอนกันดอกครับ ต่อกันนะครับ โอ้ย ปัญญาเนี่ยกูก็อ่านนางภาษาเวิร์กพอยต์เอนเตอร์เทนเมนต์กับผู้เจริญการดัดด้วยสุดจัดสายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นี้เป็นที่กรายการมัชชุมาจันเรื่องปัจจุบันของเวิร์กพอยต์ชิงล้อชิงล้านแฟนแท้เรื่อยๆเกมพุทธกันเรื่อยๆกันยากันยากระสุหรือกันยาแต่ปัจจุบันและตีโคสกันเกมพุทธกันโนชั่นที่เสียด้วยครับหน้าที่แปดครับมาครับเด็ดๆตึงนะครับขอต่อค่ะ คุณแม่ของช่องเจ็ดในตอนนี้คุณแม่ของเตอร์เจอจินดาปัจจุบันนี้เป็นที่กรายการฟ้ามีตาไอช่องเจ็ดนะคะอาจจะรู้แต่นี่ว่าดูดาวไฟตามปัจจุบันค่ะตอนนี้ ถูกครับ ดูดาวแต่สื่อแต่ที่แต่เข้าสู่วงการแล้วก็ดาวรัแต่มุ่งปัจจุบันกับวงการทีวีที่กรายการไฟตาด้วยครับหน้าที่เก้ามาครับเด็ดๆตึงนะครับ ขอตาค่ะคุณพลอยเชอมาค่ะพลอยเชอมาตอนแรกเรียบร้อยกันต่อครับตึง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 ถูกครับตึง พลอยเชอมานะพระสูงกัดเรื่องของแก้วปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ากับผู้ขับทิศชองเจือด้วยครับ หน้าที่สิบมาครับเดดเดตึ้งนะครับวันนี้ครับจานิสาไฮโซนาค่ะลิซ่าครับตอบแล้วเรียบร้อยถูกครับจากค่ายวีสองพันห้าร้อยสิบสามค่ายเวอร์จีด้วยครับหน้าที่สิบเอ็ดมาครับ เดดเดตึ้งแล้วค่ะคนคนนี้ไม่ใจคนใจนิดนึงออกว่าเชื่อลงค่ะนางเลคายดูหน้าที่สิบเอ็ดนะครับมาครับเดดเดตึ้ง เรื่องครับ หน้าที่สิบเอ็ดนะครับไม่ได้นี้ให้ใจคนใจนิดนึงนะครับเดินใจนิดนึงออกว่าเฉลยครับรังเลใครอยู่รังเลใครเฉลยหรือเจ้าชิงชือเฉลยหรือเจ้าชิงชือออกแล้วถูกครับเฉลยหรือใจอิชาเข้าสู่การแต่สไตล์มุงสไปแมนคนหญิงหมู่คนรักดนตรีหรือนักแสดงชาวฮ่องกงนักร้องชาวฮ่องกงนะครับเพราะนั่นเด็กๆก็คือวิ่งสู้ฟักเก๋ไปยานารีมากมายหน้าที่สิบสองนะครับ คนต่อค่ะ คนนี้ค่ะน้องร้องเพลงค่ะตอบว่านักแสดงที่สามบูตอบว่าโกกุสีถูกครับไอ้ในที่กอสานุไวตี้สานุกัจจุนายฮัตโตโรห้ารายการดูว่าสีจีตูกินเป็นเดือดจากรายการดูไว้สีจีตูกินดูไว้คิดหรือเอ็นเดี๋ยวด้วยครับโกกุสีก็สู่การเอ็นที่กรรายการสานุวาไรตี้เอ็นที่กรสานุวาไรตี้เอ็นเอ็นด้วยครับ โกกุสิเข้าสู่วงการเป็นที่กรรายการสาวหนุ่มวาไรตี้สาวหนุ่มกับทูนฮานบตบห้าเป็นที่กรรายการดูไว้สีจีตูจีดูไว้คิดดูไว้จูนี่ครับหน้าที่สิบสามมาครับเดเดเดตึ้งนะครับคนนี้อ่ะเอาว่าทนายสุโขจรค่ะทนายสุโขจรนะครับตอบแล้วถูกครับทนายทนายสุโขจรเข้าสู่วงการในสุดยอดแฟนแท้ซุปเปอร์ฮีโร่ปีสองพันหกครับ หน้าที่สิบสี่ครับมาครับ เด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 ติ้งนะครับ ตอบตอบค่ะคุณตอบไปดูละค่ะตอบไปดูละมาตอบได้เรียบร้อยกันต่อครับตึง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 เตอถูกครับตายดูลาเสร็จดูลาเข้าสู่การเอ็นที่กรายการเจ็ดสี่คอนเสิร์ตคู่กับเบิร์ดชุนไทยลินปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามเป็นที่กรายการชิงร้อยชิงล้านคู่บทเต็งเสียยากัญญาครับ หน้าที่สิบห้าครับมาครับดีเรตติ้งขอตาค่ะขอต่อเป็นนักแสดงครับอยู่ช่องสามว่าอาลีค่ะออกแล้วข้างถูกอยู่กับคนที่สิบสี่หน้าตอนนั้นเรียบร้อยกันดอกครับตึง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 เต้นตรงกันนะครับตึงอะไรเชียร์เชียร์เด็กเข้าสู่วงการจากเรื่องสกายจากเรื่องคุณนายโฮคู่กับชมพู่ด้วยสถานีโทรทัศน์ช่องสามพวกนั้นบเด็กพวกนั้นบเด็กก็คือเรื่องสกายเจ้าครับ หมดแล้วเนี่ยนะครับ โอ้โห สาการล่าสุดเนี่ยโอ้โหสิบหน้าเป็นสี่หน้าแควาได้สี่แควาเก้าวิชีสิบสี่วิชีสิบสองด้วยครับนะครับส่วนตอนนี้ เอส จี ในกสกันหน้าทองตอนนี้นะครับหนึ่งล้าน ก็คือผู้ชนะก็คือวิชีหน้าทองนั้นนะไม่การหนึ่งล้านบาทอืมคนด้วยนะครับหนึ่งด้วยนะครับโอ้โห โอ้โหด้วยนะครับอืม ก็ดีหนึ่งนะครับ จะก็ชอบดีกับเป็นอะไรที่ไอเลเดนเดลอะไรเทียเด เขาดูอ่ะ หนึ่งคำเป็นนะคะโอเคครับ สามารถได้มาเกมพัสกันนะครับเวลาไม่พอพรุ่งนี้นะครับ และ ดังต่อนะครับไอเกมพัสกันนิชิตในหน้าสิบหน้าสิบล้านกันต่อนะครับ สามารถนี่มากับเกมพัสกันนะครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเกมพัสกันนิชิตในหน้าสิบหน้าสิบล้านครับสวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ